นั้นแซวอย่างนี้ทีกูจะให้ตายเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้
เหงื่อ
คนนู้นได้ยังคนนู้นด้วย
เหงื่อ เหงื่อเต็มจมูกเลย
คนนู้นด้วย
นี่ครับ
สวัสดีครับ
เอารางวัลพิธีกรครับ
ไปตรงกลางนี่นี่ตรงโอ้โห ให้แด่ผ้าผูกคอเลยนะเนี่ย
อ่า
ถ้ามีขือเนี่ยขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย
ครับผม
นี่ครับ
โอ้โห
เห็น
เลขอะไรวะเนี่ย
เห็นเปลี่ยนชุดแล้วถูกใจอ่ะ
ครับผม
ตอนแรกสีเหลืองโอ้โห อะไรเบนซ์ เบนซ์ได้ไปอ่านเนี่ยนะ
บอกให้ไปขายโรตีไม่เอา
อันนี้ทำบุญทำบุญ
ทำมนทำมนด้วย
ทำแล้วน้องซันทำยัง
ฮะ
ทำยัง
ดูสินะให้ออกมาแล้วก็ไม่เตรียมตัวอะไรเลยเชียร์
อ่ะให้ยืมร้อยหนึ่ง
ให้ยืมไม่ได้ดิ
ให้ยืม
ถามจริง
อ่ะเอาให้ยืมร้อยหนึ่งเร็ว
โอเคโอเค อนุโมทนาสาธุบุญของเพื่อน
เออมียืมกันได้บุญด้วย
ยืมกันยืมกัน
ครับ
ฮะ
ร้องเพลง
อะไรไลฟ์สดทำไม
ไม่เขาไลฟ์ TikTok อยู่ข้างหลัง
แล้ว TikTok เหรอ
แล้วเธอเรียกออกมาเนี่ยแม่แม่เขารอฟังเพลงเพลินๆอยู่
อ่า ลองไหมร้องเพลงด้วยกันไหม
ฮะ
รอก่อนเดี๋ยวค่อยเรียกเดี๋ยวเรียกมาร้อง
เรียกมาร้องด้วย
ยังไม่ถึงคิว
และนี่เรียกมาทำไมเนี่ย
เรียกมาจ่ายตังค์นะดิ
อ๋อ โอเคโอเคครับโอเค
แม่อ่าอะไรนะฮะ
อันนั้นแหละรับรางวัลนะครับ
คุณแม่อย่าขโมยตังค์จากจากจากต้นนะฮะ
นั่นไง
อ่ะเดี๋ยวเชิญเชิญ
มามามา
ผม
ฟังไรอันต่อเลยนะครับ
ครับขออยู่ด้วยคนครับขออยู่ด้วยคน
ผมจะพูดอยู่แล้ว
อยู่กับใครอยู่ด้วยคน
อยู่กับแฟนคลับแม่แม่ ขอบคุณครับ อ่า
เฮ้ย
มา
เอาน้องซันไปเอาตังค์ก่อน
คนงามพี่ตามพระจองน้องเจ้า ดังเงาก็คอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคมมาดังคมมีดสบตามันดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงมันดังน้องแพงน้องเพื่อนบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี ขอบคุณครับ เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อนพี่จอนมันคนจรจัดพลาดมาหนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย จดหมายเพียบเลยนะวันนี้
น่ารัก
โอ้ นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจรจัดพลัดมาหนักเบาก็ช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเหลือเพลงเร็วอีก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 หนึ่งเพลงนะฮะเอามาเลยแล้วกันนะครับกับเพลงอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลครับผม